สวัสดีกันด้วยเนี่ยครับนี่ก็คือรายการOmKungTVนะก็ วันนี้เนี่ยเราจะมาเอ่อสอนวิธีการทำ Resource Pack ของตัวเองนะฮะก็คือมีคนถามเข้ามาว่า Resource Pack ทำยังไงนะฮะอยากทำบ้างนะฮะก็ <coughs> คือง่ายๆเลยนะคุณก็ ต้องมีไอเดียของตัวเองก่อนนะฮะว่าจะไปเอาคนอื่นมาดัดแปลงไอ้นู่นไอ้นี่นะให้เป็นของตัวเองหรือว่า จะทำด้วยตัวเองอย่างเดียวเลยนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจที่จะทำด้วยตัวเองอย่างเดียวนะครับผมก็ เข้าอินเทอร์เน็ตของคุณมาเลยครับแล้วคุณก็จะหน้า Google ใช่ไหมครับคุณก็กดมาตรงที่ลิงก์นะฮะแล้วก็อันนี้ไปเลยครับลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ให้ทางด้านล่างนะครับผม อ่ะ โอเค เข้ามาปุ๊บคุณจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็คุณก็จะอ่ะเจออะไรกิ๊กก๊อกลกกะลาพวกนี้คุณก็กดเข้าไปแล้วคุณก็ <coughs> edit มันตามใจชอบของคุณเลยนะครับ อ่า ง่ายๆนะฮะสำหรับการที่จะทำของตัวเองนะฮะ อ่า แล้วก็ เอ่อทำมาปุ๊บคุณก็เซฟไปอ่าง่ายๆนะฮะ อ่าโอเคอันนี้ก็หมดไปนะอัน ต่อมาสำหรับใครที่อยากทำด้วยตนเองนะครับผมก็ เอ่อ คุณต้องหาเอ่ออะไรวะ คุณต้องหา Resource Pack ที่คุณชอบนะและคิดว่าจะสามารถเอามาดัดแปลงได้นะครับ อ่าก็ อ่าของผมขอเป็นสาธิตอันไหนดี เอ่อ อันทีมคราฟแล้วกัน นะฮะอ่า โอเค อ่า อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูของผมที่ผมดัดแปลงไว้ก็ได้อ่ะ อันนี้นะครับ อ่ะ อ่านี่ คืออันนี้ผมไปเอาของ Paper Cut เอามาดัดแปลงนะฮะส่วนใครที่จะลบเสียง ถ้ำออกนะก็เนี่ยฮะพวกนี้คุณก็ add โฟลเดอร์ sound เข้าไปนะครับแล้วคุณก็มาลบไอ้พวก อ่า cave เสียง cave เนี่ยคุณต้องเปลี่ยนให้เป็นเสียงเงียบที่สุดนะฮะหรือคุณจะเปลี่ยนเป็นเสียงเอ่อ อ่าเสียงเงียบเห็นปะหรือคุณจะเปลี่ยนเป็นเสียงเพลงอะไรก็แล้วแต่คุณนะฮะแบบเสียงเพลงตกใจอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เสียง damage นะที่ผมเปลี่ยนไปเป็นเปลี่ยนเป็นโอ้ยเฮียเจ็บอะไรอันนั้นนะฮะอ่าก็ สำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนเสียงก็ไป หาเอ่อเสียงจากอินเทอร์เน็ตได้ อินเทอร์เน็ตได้นะ เขียนว่าเอ่อเสียง Minecraft อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือใครไม่ชอบคุณก็ ทำด้วยตนเองนะ ด้วยโปรแกรมอันนี้นะ ผมแนะนำเลยนะครับ ไปหาโหลดเอาเองนะ ผมจำไม่ได้ว่าโหลดมาจากไหนนะครับ อ่ะ Audacity นะฮะ ก็ อ่ะ โอ้ ช้าเนี่ย อ่ะ นี่ นะฮะ คือมันจะให้นี่อัดเสียงตัวเองเขา โอ้ อืม เอ่อ นะครับ โอเค อ่ะ ได้ยินอยู่เปล่าวะ อ่า ก็ โอ้โห อ่ะ โอเค อือหือ เมื่อกี้ตกใจเลย คือมันจะให้อัดเสียงตัวเองลงไปนะ แล้วก็เซฟ หรือใครจะอัดด้วยโปรแกรม เอ่อ โปรแกรมอะไรวะ อะไร ซึ่งทุกเครื่องมีนะ โปรแกรมนี้ Sound Recorder นะ คุณใช้ก็ได้ อ่ะ นะครับผม อ่ะ คือใช้ปุ๊บ แล้วคุณก็มาแปลงไฟล์ด้วยโปรแกรม Format Factory นะ อ่ะ โอเค พอแปลง ต้องแปลงเป็นไฟล์ .ogg นะครับผม อ่ะ มันถึงจะได้นะฮะ อ่ะ นี่ .ogg ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ คุณก็กดเพิ่มแฟ้ม คุณต้องการเปลี่ยนเสียงอันไหนก็แล้วแต่คุณนะครับ อ่ะ อย่างเช่นจะเปลี่ยน อ่า เพลงอันเนี้ย ไอ้พวกเนี้ย เออ เป็น .ogg แล้วก็ไปใส่ใน Minecraft ก็ได้ เออ อ่ะ สำหรับใครที่จะเอาเพลงใส่ใน Minecraft นะ ก็ add sound มาแล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ add ตัว music มา อ่ะ คุณก็ใส่เพลงไป ซึ่งตอนแรกมันจะมีมาให้สามเพลง คุณใส่เพลงเพิ่มก็ได้ครับ อ่า อะไรง่ายๆฮะ สำหรับ Texture Pack นะครับ อ่า ต่อมาวิธีเปลี่ยนพวกรูปอะไรพวกนี้ก็ texture เลยครับ painting รูปอะไรพวกนี้นะฮะ อ่า นี่ก็ของผมไม่เคยวางเลย นะครับ อ่า ง่ายๆนะ ก็เนี่ยเฮ้ย กูไม่ชอบของอันนี้ว่ะ คุณก็ไปหาของกันของคนอื่นมา อ่ะ โดกุกราฟ โดกุกราฟ อ่ะ แล้วคุณชอบของโดกุคราฟครับ คุณก็เอาของโดกุคราฟมาใส่ก็ได้ อ่า painting อ่า นี่ อ่ะโอ้ย แม่งสวยว่าสวยกว่านี้อีก คุณก็ลากเข้ามาใส่นะครับ อ่า ลากมาปุ๊บกดโอเคนะครับ อย่ากด cancel ตามผมนะ เพราะผมจะต้องใช้อันนี้ นะฮะ ก็ อ่าสำหรับใครอ่ะแบบ อุ้ยกู อ่าอันนี้ดาบแม่งไม่สวยอะไรเงี้ยกูจะเปลี่ยนดาบโอ้ยแต่ texture pack แม่งไม่มีดาบสวยๆเลยคุณก็ไป ทำเองในอินเทอร์เน็ตที่ผมบอกไปนะฮะทำปุ๊บคุณก็ save มาแล้วคุณก็ลากเข้า WinRAR ง่ายๆนะสำหรับวิธีการทำ texture pack นะครับผมกี่นาทีหกนาที โอเคง่ายๆนะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะก็ เอ่อ เอ่ออ่ะมาคนถามเอ่อวิธีเอาไฟล์ให้คนดาวน์โหลดเนี่ยทำยังไงนะฮะก็ขั้นแรกคุณต้องมีอันนี้เลยครับ ตัว MediaFire คุณก็ไปสมัครปุ๊บแล้วคุณแล้วมันก็จะมี เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ MediaFire หน้าเดสก์ท็อปนะกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีตัวเดี๋ยวก่อน อ่า เอ่อ มันจะมีตัวเอ่อ my upload file นะฮะซึ่งผมก็นั่นแหละ ง่ายๆนะครับก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ Steve of Snake ภาคสองเอ่อถ้ายอดวิวดีก็ นะฮะภาคสามมีต่อแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู Media File นะครับ <coughs> เออก็วันนี้เนี่ย จะถ่ายตอนห้าโมงนะฮะ อันนี้รอเขาไปเที่ยวงานเกมกันวันเด็กเดี๋ยว อ่ะเนี่ยอัปโหลดเนี้ยกดอัปโหลดไฟล์กดไปง่ายๆนะครับ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะก็วิธีทำ Resource Pack ก็ง่ายๆนะครับโอเคใครไม่เข้าใจก็เรื่องของคุณนะฮะอ่า ขอให้คนที่ขอมาอย่าเข้าใจแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ